ข้าพระเจ้าจะขอยอกรขึ้นเหนือเสียนตางธูปเทียนชวรา ปรารถนาตามถวาย มีข้าวตอกดอกไม้ปลายบุปผา ช่อคันธาอรชร บวรราชวัตรธงฉัตรธงชัย พรประสิทธิ์ด้วยมนต์ฤทธิ์จงประสิทธิ์แก่ข้าพระเจ้าผู้อาราธนามา จึงขออัญเชิญเทพยดาเจ้า ทุกชั้นฟ้าทุกราศีมาโปรยข้าวตอกดอกไม้ประทานพรให้สถานที่นี้ บ้านเนินพัฒนาหมู่10เจริญด้วยเงินและงานรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลเหนือคนเหนือใครตลอดกาลเทพยดาเจ้าประทานพรณบัดนี้ ให้ตั้งจิตอธิษฐานสิ่งที่อยากจะได้อยากจะมี นะมามีมามหาราภาอิติพุทธัสสะสุวรรณังวารัฐตังวามณีวาทนังวาพีชังวาอัฏฐังวาปถังวาเอหิเอหิอาคเฉยะอิติมีมานะมามิหังสัมปจิตฉามินาสังสิโมพรหมาจมหาเทวาสเพยขาปรยันติพรหมาจมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาราโภภวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธมะออุนโมพุทธายะวิรัทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธสะมานีมานะพุทธสะสวหงสัมปจิตฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือเวลาหวานโปรยหวานให้สูงสูงเลยนะครับหวานให้สูงสุดเลยนะครับหวานโปรยได้เลยครับ ให้สูงขึ้นสูงสุดเลยครับ สูงสุดเลยครับ วางให้ทั่วในประรำพิธีแล้วก็ให้ทั่วบริเวณศาลด้วยครับ ขอให้ดอกไม้ทุกดอกกีบกุหลาบทุกกีบกลับกลายเป็นเพชรเป็นทองกลับกลายเป็นโชคเป็นลาภกลับกลายเป็นสิ่งของที่มีค่ามหาศาลกลับกลายเป็นงานและเงินให้หลั่งไหลเข้ามาอย่างไม่ขาดสายจนกินไม่ไหวใช้ไม่หมด